เที่ยวไทยกับไกด์ชาวบ้าน บางกอกคือชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนใกล้อ่าวไทย บริเวณที่แม่น้ำเจ้าพระยาไหลคดไหลโค้งเป็นรูปเกือกม้านี่แหละครับ สายน้ำที่พัดพาเอาตะกอนจากทางเหนือลงมาทับถมกันทุกปีทุกปี ก็ทำให้บริเวณของบางกอกกลายเป็นที่ดอน เหมาะแก่การเพาะปลูกและอยู่อาศัย วันนี้เราไกด์ชาวบ้านได้สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตบางกอกน้อย คือคุณชนินทร์ รุ่งแสงนำเที่ยวชมของดีคลองบางกอกน้อย
ซึ่งคลองบางกอกน้อยเนี่ย ในอดีตก็คือเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาจนกระทั่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้มีการตัดคลองลัด นะฮะจาก คลองบางกอกน้อยไปจนถึง คลองบางกอกใหญ่ในปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งบริเวณธรรมศาสตร์นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนของบางกอกน้อยเนี่ยก็ได้มีการแคบลงโดยจนกลายเป็นลักษณะของเป็นคลองบางกอกน้อยในปัจจุบันนี้ ครับนี่คือบริเวณสถานีรถไฟบางกอกน้อยนะครับซึ่งเป็นสถานีที่เก่าแก่สร้างขึ้นในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ สำหรับ สถานีแห่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสีสันและก็เป็นเอกลักษณ์แห่งหนึ่งของการท่องเที่ยวในเขตบางกอกน้อยนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่โกโบริมาพบรักและก็โกโบริมาโดนระเบิดเสียชีวิตที่นี่แหละครับ ครับสำหรับตอนนี้เรากำลังอยู่บริเวณซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของบางกอกน้อยนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของชาติก็ว่าได้นะครับก็คือ พิพิธภัณฑ์เรือพระราชพิธีซึ่งเป็นสถานที่ที่เก็บรักษา เรือพระราชพิธีซึ่งใช้ในพระราชพิธีพระยุหยาตราทางชลมารคนะครับ สำหรับเรือที่มีชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรือสุพรรณหงส์เรืออีกมากมายที่ใช้อยู่ในพระราชพิธียังเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นะครับอย่างดีเยี่ยม ครับสำหรับวัดศรีสุดารามหรือวัดชีปะขาว นะฮะในปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของ บางกอกน้อยนะฮะ เป็นวัดที่มีความเกี่ยวพันกับกวีเอกของโลกชาวบางกอกน้อยนะฮะก็คือสุนทรภู่ซึ่งเป็นกวีเอกที่ได้รับการยกย่องจากสหประชาชาติว่าเป็นกวีที่มีวรรณกรรมดีเด่นของโลกท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งท่านได้มีความเกี่ยวพันกับที่วัดนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ท่านได้เล่าเรียนที่วัดนี้นะฮะปัจจุบันนี้ก็ยังมีอนุสาวรีย์ของสุนทรภู่อยู่บริเวณวัดนะฮะนอกจากนั้นบริเวณหน้าวัดริมคลองบางกอกน้อยเนี่ยนะฮะก็ยังมีเขตอภัยทานซึ่งจะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะมาให้อาหารปลาสวายซึ่งเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็เป็นขนาดที่ใหญ่มากนะฮะปลาสวายในคลองบางกอกน้อยที่นี่นะฮะ
หากมีเวลามาเยี่ยมกันบ้างเนอะพี่เนอะโอ้ยในวันหยุดพักผ่อนของท่านหากมีโอกาสได้มาเยือนบางกอกน้อยทุกท่านก็จะได้สัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสวยงามด้วยธรรมชาติของท้องน้ำและศิลปะวัฒนธรรมด้วยมิตรภาพและรอยยิ้มอันน่าประทับใจของชาวบางกอกน้อยคือมนต์เสน่ห์ที่รอการมาเยี่ยมเยือนจากทุกท่านเลยล่ะครับ